หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วอุโชปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยาทิทางได้เจบุคคลเหล่านี้คือจาตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโย เป็นสมควรเจสการะที่เขานำมาบูชาปาหุนายโย เป็นสมควรเจสการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโยเป็นสมควรเจทักษิณาทาน อัญชลิกรณีโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้หันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมะเส สาธรรมโชสุปฏิปาติคุณาธิยุโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาภิโทอริยปุคละสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวกศีลาติธรรมปวราสยกายจิโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรวันทามหังตมริยานาคนังสุสุทางข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมังพระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวสังฆาสาหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าสังโฆทุกขาตาคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสังฆตาหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิตังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทานโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตังข้าพเจ้าผู้วายอยู่จากประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัตเทนะวัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาสังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปตุตังอิทาข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวัญขวายบนใดในบัดนี้สาเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัตเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายาวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสร้างเคกุกัมมังปะกตังมายายังกรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิฆานาตุอัตยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวริตุงวาสังเคเพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป